Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์ ยี่สิบเอ็ด วันแห่งการสร้างสาวกผ่านพระธรรมยอห์นวันที่ สิบเจ็ด พระเยซูอธิษฐานขออะไร ยอห์นบทที่ สิบเจ็ด ข้อหนึ่ง เมื่อพระเยซูตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์ก็แหงนพระพักตร์ขึ้นดูฟ้าและตรัสว่า ข้าแต่พระบิดาถึงเวลาแล้ว ขอโปรดให้พระบุตรของพระองค์ได้รับเกียรติ เพื่อพระบุตรจะได้ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ พระธรรมยอห์นบทที่ สิบเจ็ด เป็นพระคัมภีร์บทที่เยี่ยมยอดมากๆบทหนึ่ง เพราะเป็นตอนที่บันทึกถึงการอธิษฐานของพระเยซูเอาไว้ และนี่ควรจะเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นจนทำเอาเรานั่งไม่ติดเก้าอี้เลย เพราะพระเยซูผู้ทรงเป็นทั้งพระเจ้าและเป็นบุตรมนุษย์ ทรงเป็นเพียงผู้เดียวที่รู้วิธีอธิษฐานต่อพระบิดาในทุกๆสถานการณ์ และทุกห้วงอารมณ์ และในขณะเดียวกันก็ทรงเป็นเพียงคนเดียวที่ทั้งได้ยิน และตอบสนองต่อคำอธิษฐานจากบรรดาประชากรของพระองค์ คำถามคือ ถ้าเช่นนั้นแล้ว พระเยซูทรงอธิษฐานขออะไร คำตอบก็คือ พระองค์อธิษฐานเผื่อเราทั้งในอดีต และยังคงอธิษฐานเผื่อเราอยู่ในตอนนี้ ยอห์นบทที่ สิบเจ็ด ข้อ แปดถึงสิบ เพราะว่าพระดำรัสที่พระองค์ตรัสแก่ข้าพระองค์นั้น ข้าพระองค์ให้พวกเขาแล้ว และเขารับไว้ และรู้แน่ว่าข้าพระองค์มาจากพระองค์ และเชื่อแล้วว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา ข้าพระองค์อธิษฐานเพื่อพวกเขา ข้าพระองค์ไม่ได้อธิษฐานเพื่อโลก แต่เพื่อคนเหล่านั้นที่พระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์ เพราะว่าเขาเป็นของพระองค์ ทุกคนที่เป็นของข้าพระองค์ก็ทรงเป็นของพระองค์ และทุกคนที่เป็นของพระองค์ก็เป็นของข้าพระองค์ และข้าพระองค์ได้รับเกียรติในตัวพวกเขา ให้เราใช้เวลาสักครู่ในการรับรู้ถึงความจริงอันน่าประหลาดใจข้อนี้ พระคัมภีร์บอกเราว่า พระเยซูอธิษฐานวิงวอนเพื่อเราตลอดเวลา นั่นหมายถึงพระเยซูเข้าไปหาพระบิดาแทนเราทุกคน ดังนั้นหากเรารู้สึกว่าไม่มีใครอยู่ข้างเรา ไม่มีใครคอยช่วย ไม่มีใครสนใจเรา ให้เรารู้ไว้ว่าพระเยซูกำลังอธิษฐานเผื่อเราอยู่ด้วยตัวพระองค์เอง ในคำอธิษฐานนี้ พระเยซูร้องขออย่างเจาะจงให้พวกเราซึ่งเป็นคริสตจักรของพระองค์เป็นหนึ่งเดียวกัน โดยอธิษฐานในยอห์นบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบสาม ว่า ข้าพระองค์อยู่ในพวกเขา และพระองค์ทรงอยู่ในข้าพระองค์ เพื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างสมบูรณ์ เพื่อโลกจะได้รู้ว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา และพระองค์ทรงรักพวกเขาเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ พระเยซูบอกว่าโลกนี้จะรู้จักพระองค์จากความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของเรา พวกเราทุกคนในฐานะกลุ่มผู้ติดตามพระเยซูถูกเรียกมาเพื่อสำแดงภาพของสวรรค์ต่อโลกที่กำลังแตกสลายใบนี้ ผู้คนจะเห็นภาพนี้ในทุกวันผ่านการปฏิบัติตัวต่อกันและกันของเรา แล้ววันนี้เราได้ปฏิบัติต่อกันด้วยความดีหรือไม่ การกระทำและทัศนคติที่เรามีต่อผู้เชื่อคนอื่นหนุนใจให้ผู้คนรอบตัวอยากติดตามพระเยซูเหมือนกับเราหรือเปล่า บรรดาผู้ติดตามของพระเยซูถูกเรียกมาเพื่อปฏิบัติตัวต่อผู้อื่นอย่างแตกต่าง เราถูกเรียกมาเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อให้โลกมองเห็นภาพและมีความหวังในแผ่นดินสวรรค์เมื่อพวกเขาอยู่รอบๆตัวเรา ยอห์นบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงธรรม โลกนี้ไม่รู้จักพระองค์ แต่ข้าพระองค์รู้จักพระองค์ และคนเหล่านี้รู้ว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา ข้าพระองค์ทำให้พวกเขารู้จักพระนามของพระองค์ และจะทำให้เขารู้อีกเพื่อความรักที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์นั้น จะอยู่ในพวกเขา และข้าพระองค์อยู่ในเขา คำท้าทายในวันนี้ลองจัดเวลาเพื่ออ่านพระธรรมยอห์นบทที่ สิบเจ็ด ในระหว่างวันนี้ พระเยซูให้ความสำคัญกับความเป็นอันหนึ่งเดียวกันมาก เพราะนี่คือสิ่งที่พระองค์อธิษฐานในช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนสิ้นพระชนม์ แล้วเราล่ะ เราให้ความสำคัญกับความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากแค่ไหน เราจะเริ่มต้นสร้างวัฒนธรรมแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกันในชุมชนแห่งความเชื่อของเราได้อย่างไรบ้างในวันนี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เรารักพระองค์ และเราขอบคุณพระองค์ที่ทรงรักเราก่อนด้วยความรักอย่างที่โลกนี้ไม่รู้จัก เราขอบคุณที่พระเยซูทรงใส่ใจและรักเราแม้ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเราขอบคุณที่พระองค์ทรงมีเราอยู่ในพระทัยอย่างเต็มเปี่ยม ขอทรงประทานความรักเช่นนี้ในชีวิตของเรา เพื่อเราจะส่งต่อความรักและถวายเกียรติแด่พระบิดาเช่นเดียวกับพระเยซู ขอทรงถักทอเราไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เพื่อเราจะแสดงให้โลกเห็นว่าพระเจ้านั้นทรงยิ่งใหญ่เพียงใด เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน